สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยมาอีกแล้วค่ะ คลิปนี้เป็นดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วัน ประจำวันเสาร์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เช่นเคยก็เป็นเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพค่ะ เลขนำโชคจากหน้าไพ่ก็มีมาให้เช่นเคยนะคะ ให้หลายๆท่านได้นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เสริมความมั่นใจในการกระทำการต่างๆของเราในวันนี้ค่ะ สีมงคลนะวันเสาร์ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เลือกใช้สีชมพู ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องของเอ่อการงานความสำเร็จต่างๆนะคะ เลือกใช้สีดำหรือสีน้ำตาลยกเว้นคนเกิดวันศุกร์นะคะ ส่วนสีชมพูวันพุธก็หลีกเลี่ยงก่อนนะคะ ทีนี้เรื่องเงินเงินทองทองโชคลาภต่างๆนะคะ เลือกใช้สีฟ้ากับสีน้ำเงินค่ะ เด่นๆ ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ทีนี้ก็หลีกเลี่ยงสีเขียวค่ะทุกท่าน มาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ มี The Chariot นะคะ คือคนเกิดวันอาทิตย์เลขนำโชคของคุณนะ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า การงานถือว่าวันนี้เหนื่อยนะคะ บางท่านอาจจะต้องแบบว่าเออเดินทางออกไปนู่นมานี่ บางท่านเดินทางไกลหน่อย ต้องออกต่างจังหวัดนะ บางท่านทำงานประจำแต่ว่าอาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นมาให้คุณต้องจัดการ เรียกว่าเหนื่อยนะคะ แต่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีไหม เป็นไพ่ที่ดีค่ะ มันก็ออกผลลัพธ์ก็คือความสำเร็จนะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างดูดีมั่นคงสำเร็จ เพียงแต่ว่ามันต้องเหนื่อยแค่นั้นเอง แล้วคุณต้องทำงานในเชิงรุกมากกว่าปกติ เรื่องของการเงินภาระยังเยอะอยู่นะคะ เงินหลักๆก็มาจากการทำงานอย่างหนักของเราเองนะ แต่พอดีด้วยภาระที่มันค่อนข้างเยอะ ดังนั้นต้องพิจารณาเรื่องของการเงินให้ดีให้รอบคอบนะคะ รายรับรายจ่าย ยังต้องทำงานอย่างหนักต่อไปค่ะ เพื่อหาเงิน ความรัก คนโสด อืม ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เนาะ อาจจะด้วยด้วยความไม่มั่นใจในตัวเองหลายสิ่งหลายอย่าง แม่หมอมองว่าบางทีเราอาจจะต้องพยายามที่จะหาทางที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เพื่อที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า เพื่อที่จะแบบว่าเออมีคนใหม่ๆเข้ามา บางทีบางท่านอาจจะอยู่ในสถานการณ์แอบรักแอบชอบก็ได้นะ แต่อาจจะรู้สึกเหมือนกับเออเราชอบคนที่เราไม่ควรจะชอบเขาหรือเปล่านะ ดูเขาเหมือนไม่ไม่ค่อยสนใจเรา มีแต่เราชอบเรามอง แต่วันนี้โดยรวมแล้วมันออกแนวลบมากกว่านะคะ เราก็ไม่ต้องสนใจดีกว่าเนาะ คนที่มีแฟนแล้วนะก็มีเรื่องน้อยอกน้อยใจแหละ เหมือนแฟนทำงานหรือแฟนทำโน่นทำนี่แล้วเขาไม่ค่อยสนใจเรานะ เราเองเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องต้องตามนะ อยากจะพูดจะคุยก็ต้องเราเป็นฝ่ายที่พยายามพูดคุย พยายามจะเจอแต่ออกมันออกแนวแบบไม่ค่อยสบายใจน้อยเนื้อต่ำใจหน่อย ก็ต้องเออก็ต้องมองในแง่ดีนะคะ มองในแง่ดีว่าโอเคละมันเรื่องของการงานความสำเร็จเรื่องความมั่นคงในชีวิตนะ ในตอนนี้มันสำคัญมากกว่าความรักนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเออเรารักแฟนเราแล้วก็ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดนะคะ ก็พอละ สุขภาพถือว่ายังอยู่ในข่ายที่แข็งแรง ก็มีคำแนะนำนะคะจากหน้าไพ่ว่าถ้าเริ่มมีอาการแบบเจ็บป่วย แม้เพียงเล็กน้อย ต้องรีบหาทางรับรักษานะคะ อย่าปล่อยไว้ มันมีโอกาสจะลุกลาม เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมาเริ่มต้นดูแลตัวเองให้ดีกว่าเดิมแล้วล่ะนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ ต่อไปค่ะ คนเกิดวันจันทร์ เลขนำโชคของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขสามมาเลขเดียวนะคะ คนเกิดวันจันทร์เลขนำโชคคือเลขสาม การงานอาจจะดูนิ่งๆ แต่มันเป็นสภาวะนิ่งที่ยังมีความคืบหน้า ยังมองเห็นอนาคตที่ดี มีความมั่นคงอยู่นะคะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เราก็ทำงานในหน้าที่เราให้ดีที่สุด จริงๆแล้วคุณมีจุดเด่นในเรื่องของความน่าเชื่อถือเนาะพูดอะไรคนก็เชื่อนะคะ พูดอะไรคนก็ฟัง ถ้าต้องนำเสนอผลงานก็ต้องกล้าๆที่จะนำเสนอหน่อยนะคะ เพราะว่าพูดอะไรก็ดีแหละเนาะ วันนี้มันเป็นเป็นบวกนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นบวกในแนวแบบ <laughs> นิ่งๆเล็กน้อย การเงินไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะ รายรับก็ไม่เป็นอย่างที่คิด รายจ่ายก็ทำให้หงุดหงิดรำคาญใจนะ ก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปค่ะ ความรักไม่ได้ดั่งใจเช่นเดียวกัน <laughs> ด้วยความที่เป็นไพ่ดาบ คือคนโสดรักใครชอบใครมันก็จะไม่เป็นอย่างที่เราคิดอยากคุยไม่ได้คุย หรือบางทีคนที่เข้ามาคุยก็ไม่ใช่คนที่ชอบ ตัวคุณเองอาจจะเป็นช่วงที่เรากำลังพยายามที่จะ move on พยายามจะเข้มแข็ง พยายามจะก้าวต่อไปก็เลยไม่อยากจะสนใจใคร ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะต้องระวังการมีปากเสียงกันด้วยเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆ อารมณ์เหวี่ยงวีนใส่กัน แล้วก็ไม่ค่อยใช้เหตุผลนะคะ วันนี้พอหงุดหงิดก็คือใส่นะ คนที่รับมือโดยตรงก็คือแฟนนะ คุณอาจจะต้องรับมือกับอารมณ์หงุดหงิดของแฟน หรือแฟนคุณต้องรับมือกับอารมณ์หงุดหงิดแบบ เล็กๆน้อยๆก็หงุดหงิดนะแล้วก็ใส่ <laughs> เอาเป็นว่าอย่าถือสากันนะคะ อย่าถือสากัน สุขภาพยังแข็งแรงและไม่มีอะไรน่าห่วง แต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มการแบบออกกำลังกายนะคะ การบริหารร่างกายนะ เพื่อให้แข็งแรงมากขึ้นบ้าง คือบางทีเราพอทำงานแล้วเราก็อยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะ นั่งโต๊ะทำงานทั้งวันนะคะ อันนี้ก็พิจารณาดูเนาะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคของคนเกิดวันอังคาร เจ็ดหกสี่ เอ่อ เจ็ดหกหก ค่ะ ขออภัย เจ็ดหกหก เรื่องของการงานค่ะ วันนี้หลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำนะคะ อาจจะ เอ่ออนาคตอาจจะยังไม่แน่นอนนะบางท่านแต่แต่ต้องบอกว่าที่คุณทำอยู่ในตอนนี้นะมันก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่งอะเนาะแต่เพียงแต่ว่าพอพอมองไปที่อนาคตอะคนเกิดวันอังคารคุณเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจคุณรู้สึกเอออนาคตมันน่ากลัวจังเลยเราจะตัดสินใจไปในทิศทางไหนสิ่งนี้จะทำต่อไปหรือจะทำสิ่งใหม่หรือจะอะไรก็ตามแต่ทางเลือกหลายๆอย่างในในเรื่องการงานของคุณยังคงไม่กล้านะคะยังคงต้องใช้เวลาในการคิดในการพิจารณาในการใคร่ครวญต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้ในเรื่องของการเงินล่ะการเงินเป็นเงินที่มาจากการทำงานเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นงานก้าวหน้าเงินก็ก้าวหน้าตามไปด้วยแต่ว่างานมันอาจจะก้าวหน้าช้าไปนิดนึงเพราะฉะนั้นบริหารจัดการเวลาจัดการเวลาเอ่อเรื่องของการงานให้ดีนะคะเงินมันจะได้มาตามกำหนดค่ะแต่ถือว่ายังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะยังไปได้เรื่อยๆเอ่อไม่ได้เดือดร้อน ความรักก็ดีคนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจนะคะนะถ้าคุณยังโสดอยู่นะเอ่อเราอาจจะแบบเออเวลาที่เราไปทำงานไปเจอคนโน้นคนนี้หรือว่าในโซเชียลที่ไปเข้ากลุ่มโน้นนี่นั่นนะมีคุณมีโอกาสที่จะได้มีคนที่แบบเออติดมาได้พูดคุยสานต่อประมาณนี้ชอบพอใจค่ะคนที่คุยกันมานานอาจจะตกลงปรงใจว่าเป็นแฟนกันในวันนี้ก็ได้นะคะนะมีคนที่ทำให้คุณหวั่นไหวแน่นอนในวันนี้แต่ว่าเออจะสานสัมพันธ์ต่อไปได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องดูกันไปในระยะยาว คนที่มีแฟนแล้วรักกันดีมากนะคะวันนี้ต้องบอกว่าได้ใช้เวลาร่วมกันอบอุ่นมีชีวิตชีวาหวานโรแมนติกนะดีสุดๆส่วนคนที่มีปัญหาทะเลาะกันมาก่อนหน้าก็จะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ สุขภาพนะคะยังคงวุ่นวายอยู่กับเรื่องราวเดิมๆนะกิจวัตรประจำวันของคุณไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการทำงานการพักผ่อนการกินการดื่มนะคะมีบางอย่างที่มันไม่โอเค มันไม่สมดุลมันไม่ดีและคุณรู้ว่ามันไม่ดีคุณก็ยังทำเช่นเรื่องของการ กินอาหารที่ตัวเองชอบแต่ว่าเอ๊ะอาจจะไม่ถูกกับเราหรือบางทีการดื่มนะคะการดื่มการเที่ยวรู้ว่ามันไม่ดีแต่ว่าคุณก็ยังตามใจตัวเองอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยจากการตามใจตัวเองไม่ได้ดูแลตัวเองมากเท่าที่ควรนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคของคนเกิดวันพุธ หนึ่งสองหนึ่งเก้าสี่ หนึ่งสองหนึ่งเก้าสี่ เรื่องของการงานวันนี้ค่อนข้างนิ่งแนะนำคนเกิดวันพุธว่าคุณอาจจะต้องประเมินหรือพิจารณางานที่คุณทำอยู่ในตอนนี้อีกทีหนึ่งนะคะว่า มันนิ่งเพราะอะไร มันไม่ก้าวหน้าเพราะอะไร และมีอะไรที่เราต้องปรับปรุงหรือเปล่า แน่นอนแม่หมอมองว่าบางทีเราอาจจะทำในสิ่งเดิมๆที่ที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง ไม่ค่อยมีการปรับปรุง มันต้องตามโลกให้ทันนะคะ ตอนนี้ต้องว่าอาจจะอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะล้าหลัง เอ่อ หรือมีอาการแบบ <laughs> ตามคนอื่นไม่ทันอยู่นะคะ คนเกิดวันพุธไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรขอให้พิจารณางานหรือเอ่อสิ่งที่เราทำอยู่ในตอนนี้อีกทีว่าเออมันจะปรับตรงไหนได้บ้างนะคะ มันอาจจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นก็ได้ ส่วนการเงินดีแน่นอน และแม่หมอมองว่ามันจะมีโอกาสเรื่องการงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ลองดูโอกาสเรื่องการงานใหม่ๆ หรือไอเดียใหม่ หรือสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าคุณตอบรับหรือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างนะคะ มันจะทำให้เงินเข้ามาเยอะขึ้นด้วยนะ การเงินเริ่มจะดีแล้วค่ะ แต่ว่าเราเองเราอาจจะต้องใส่ความกระตือรือร้น หรือว่ายอมรับโอกาสใหม่ๆ เปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยนะคะ ทำสิ่งใหม่ๆ แล้วเงินมันจะมาแน่นอนค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ดวงดี เอ่อ น่าจะดวงดีแบบ คนที่ โอ้ มันไม่ใช่วันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกเนาะ ต้องบอกว่าวันนี้ดวงเสี่ยง เสี่ยงโชคก็ดีมากพอสมควรนะคะ วันนี้ เอาเป็นว่าเงินดีคล่องค่ะ ความรักจะนิ่งๆ แต่ว่านิ่งแบบมีความสุขและก็มั่นคง คนโสด โอกาสที่จะเจอคนถูกใจก็มีนะคะ ก็อาจจะมาทางสายงานประมาณนี้เนาะนะ หรือบางทีอาจจะเป็นคนในครอบครัวนะ แนะนำให้รู้จักกันก็ได้ คนที่มีคนคุยอยู่แล้ว มีโอกาสที่จะเปิดใจคุยกันมากขึ้น มีการพัฒนา อาจจะเริ่มต้นที่แบบว่า เออ คุยกันจริงจังสักทีนะคะ ตั้งใจว่าเราจะให้โอกาสคนนี้แหละ หรือคนนี้แหละให้โอกาสเราได้พูดได้คุยกันค่อนข้างที่จะชัดเจนว่ามากกว่าเพื่อนนะคะ คนที่มีแฟนแล้วเนี่ยยิ่งดีไปใหญ่ <laughs> วันนี้ถ้ามีทะเลาะกันก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจนะ กลับมารักกันเหมือนเดิมนะ คนที่รักกันดีอยู่แล้วก็รักกันดีมากยิ่งยิ่งขึ้นไป อาจจะได้วางแผนอนาคตร่วมกัน วางแผนมั่นหมาย วางแผนแต่งงาน วางแผนมีลูกนะคะ คือทุกอย่างมันดีไปหมดวันนี้ความรักอะ สุขภาพก็ดีเช่นเดียวกันค่ะนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์นะ แต่ว่าอาจจะเอ่ออยากที่จะให้คำแนะนำนิดนึงนะว่าบางทีอาจจะต้องทั้งดูแลสุขภาพตัวเราให้มากเป็นพิเศษ แล้วก็ดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เราคนเดียว เพราะฉะนั้นถือความปลอดภัยของครอบครัวเราเป็นหลักค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ค่ะ เรื่องของการงานค่ะ เอ่อ วันนี้เหนื่อยหน่อยนะ อาจจะ ต้องระมัดระวังว่าการไปพูดคุย การไปติดต่อประสานงานมันจะไม่ค่อยราบรื่นนะคะ เราต้องการแบบนี้ แต่ว่าคนที่เราไปติดต่องานด้วยเขาอาจจะไม่เห็นด้วย หรืออาจจะต้องการอย่างอื่น อาจจะมีปัญหา หรือบางทีกับเพื่อนร่วมงานกับหุ้นส่วน อาจจะมีความขัดแย้งความเห็นที่ไม่ตรงกันบ้าง โดยรวมแล้ววันนี้ต้องเหนื่อยแล้วก็ต้องทำงานในเชิงรุก ในขณะเดียวกันอาจจะต้องหลีกเลี่ยงการปะทะคารม หลีกเลี่ยงความขัดแย้งเพื่อที่จะให้งานมันมันมันก้าวหน้าต่อไปนะคะเราต้องมั่นอกมั่นใจแล้วก็อย่าท้อนะคะ โอกาสสำเร็จมีอยู่ การเงินน่ะดีค่ะนะ มีใช้มีจ่ายไม่ได้เดือดร้อน คุณเองคุณก็หาเงินได้ได้เก่ง หาเก่งหาดี เดือดร้อนก็มีทางออกมีทางไป คือเรียกได้ว่าความเฉลียวฉลาดความเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งของคุณน่ะดีมาก แล้ววันนี้พูดพูดจาได้เงินได้ทองด้วยนะ <laughs> ถ้าไปเจรจาเรื่องเงินเงินทองทองวันนี้สำเร็จนะคะ เอ่อ เอาง่ายๆนะ สมมติว่าคนเกิดวันพฤหัสบางท่านที่แบบเออเดือดร้อนจริงๆน่ะก็จะกะว่าเออถ้าเราไปยืมเงินคนนี้จะได้ไหมไปขอความช่วยเหลือจากเขานะคะ อันนี้สำหรับคนที่เดือดร้อนเนาะ ได้ได้วันนี้คุณพูดอะไรมีโอกาสที่คนจะเห็นด้วยแล้วก็ให้ความช่วยเหลือคุณเยอะมากไปเจรจาเรื่องเงินก็ดีค่ะทีนี้ความรักคนโสดก็ยังไม่หมอว่าโสดนะแต่ว่ามันจะมีคนคุยอะค่ะเพียงแต่คุณอาจจะยังไม่สนใจคุณยังรู้สึกว่าเออฉันอยู่แบบนี้ไปก่อนดีกว่านะแต่ว่าความรู้สึกดีๆก็ก็มีอยู่เนาะเพียงแต่มันมันยังคาดเดาไม่ได้ว่าจะยังไงมันก็จะยังนิ่งๆอยู่คนที่มีแฟนแล้วความสัมพันธ์ก็ก็ดีในระดับที่น่าพอใจอยู่นะคะมันอาจจะมีปัญหาบ้างก็เป็นปัญหาแบบของคนที่ที่เป็นแฟนเป็นคู่กันนะคะมันไม่ได้ราบรื่นทุกวันมันมีปัญหาแต่ว่าบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องไปไปวุ่นวายอะไรกับปัญหามากบางทีแค่อยู่เฉยๆบางทีแฟนบ่นแฟนจุกจิกหรืออะไรก็ตามแต่มีปัญหาไม่พอใจบางทีแค่เราอยู่เฉยๆมันก็มันก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองอะค่ะพยายามยอมรับเนาะ โอ้ยสุขภาพแข็งแรงดีดีมากนะคะไม่มีอะไรต้องห่วงแม่หมอไม่มีคำแนะนำด้วยแหละ <laughs> เพราะว่ามันมันมีความสุขสบายกายสบายใจดีอะค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคนเกิดวันศุกร์นะคะห้าสี่ห้า ห้าสี่ห้า เรื่องของการงานนะคะวันนี้ต้องอาจจะวุ่นวายแล้วก็มีปัญหานู่นนี่นั่นจุกจิกมาให้คุณจัดการมาให้คุณอารมณ์เสีย นะเอาเป็นว่าหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งคือบางทีความเห็นนะมันไม่ตรงกันอยู่แล้วถ้าคุณต้องเหมือนกับถ้าต้องประชุมหรือต้องคุยงานกับเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนบริวารอะไรทั้งหลายก็ตามแต่ต้องบอกว่าวันนี้มีโอกาสที่คนจะไม่เห็นด้วยกับคุณและคุณก็ไม่เห็นด้วยกับเขา งานจะสำเร็จได้จะไปได้ด้วยดีคงจะต้องหลีกเลี่ยงการขัดความขัดแย้งในลักษณะนี้นะคะมันจะทำให้แบบว่าเออการทำงานเป็นทีมมีปัญหาแล้วงานก็จะช้าเสียอารมณ์ด้วยนะคะใจเย็นๆนะคะเบาได้ก็เบาเนาะ เรื่องการเงินก็ยังนิ่งๆทรงๆนะคะ วันนี้งานกับเงินไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์เงินมันดูนิ่งๆอืดๆเอื่อยๆก็คงต้องพยายามประคองตัวนะคะรายรับรายจ่ายประคองเอาไว้นะจ่ายแต่น้อยนะคะเพราะว่าเงินมันอาจจะช้าหรือเงินอาจจะจะเป็นสภาวะที่คิดว่าจะได้ก็ไม่ได้มันเป็นลักษณะนั้น ความรักก็เออนิ่งเช่นเดียวกันคนโสดก็อยู่กับตัวเองโสดโสดเหมือนเดิมอาจจะมีคนแอบมองคุณอยู่มีคนแอบชอบอยากจะพูดจะคุยแต่คุณยังไม่สนใจคุณรู้สึกว่าฉันมีความสุขของฉันดีแล้วไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะคนที่มีแฟนแล้วก็เช่นเดียวกันคนที่มีแฟนแล้วต้องบอกว่าโลกส่วนตัวสูงคุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยอยากที่จะวุ่นวายกับแฟนคุณสักเท่าไหร่คุณอยากอยู่นิ่งๆเฉยๆอยู่ในโลกส่วนตัวของคุณคิดเรื่องงานคิดเรื่องชีวิตคิดเรื่องส่วนตัวที่มันไม่เด่นในเรื่องของความรู้สึกแบบหวานโรแมนติกเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าให้แฟนเรารู้สึกไม่ดีนะคะเราอยากอยู่คนเดียวเราไม่อยากเจอไม่อยากคุยสักเท่าไหร่เพราะเรามีเรื่องคิดมีเรื่องต้องใคร่ครวญมีอะไรก็ตามแต่ของเราก็ขอให้อธิบายให้แฟนเข้าใจก็แล้วกันนะคะ ไม่ใช่แบบเงียบๆเฉยๆเนาะแฟนจะไม่เข้าใจค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะก็ยังดีอยู่นะแม่หมอมองว่าคุณเองคุณก็แข็งแรงดีค่ะนะถ้าจะมีปัญหาสุขภาพบ้างก็อาจจะจากการทำงานเนาะจากการทำงานอย่างหนักนะจากการทุ่มเทนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของออฟฟิศซินโดรมที่มันแบบว่าเกี่ยวกับทำงานแล้วก็ไม่ค่อยบริหารร่างกายหรือบางทีการจัดระเบียบการใช้ชีวิตของเรายังไม่สมดุลนะไม่สมดุลในเรื่องของการกินการทำงานการออกกำลังกายนะคะต้องปรับกันอีกสักหน่อยนึงนะคะให้มันโอเคมากขึ้นเนาะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ คนเกิดวันเสาร์วันนี้ดวงงานเด่นสุดๆเลยนะคะ เลขนำโชคของคุณค่ะหนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ การงานวันนี้ดีแล้วก็โดดเด่นมากทำอะไรก็ดีหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะงานมีความก้าวหน้านะยิ่งคนที่ตกงานนะคะวันนี้คุณได้งานใหม่แน่นอนนะหรือบางท่านทำงานประจำอยู่แล้วอาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆความรับผิดชอบใหม่ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่า การันตีได้เลยว่าสำเร็จแน่นอนใครที่กะจะเปิดกิจการใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆเรื่องของการงานไอเดียใหม่ของคุณลงมือวันนี้ได้เลยฤกษ์ดีสุดๆนะคะคือพอมันเป็นไพ่ที่ให้โชคในเรื่องของการงานไม่ว่าอะไรก็ตามแต่คุณจะสมหวังนะทีนี้เรื่องของการเงินล่ะการเงินก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะยังคาดเดาอนาคตได้ยากก็แนะนำว่ารายรับรายจ่ายนะคะ การเงินทางบัญชีของคุณให้มันสมดุลกันนะคะอย่าให้ติดลบเป็นอันขาดเพราะว่าอนาคตทางการเงินเริ่มจะไม่แน่นอนละคาดเดาได้ยากเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลวันนี้ให้ดีนะคะ ความรักคนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจแบบกระทันหันเข้ามาแบบเจอปุ๊บชอบปั๊บเจอปุ๊บรักปั๊บรู้สึกโอ้โหฉันรอคนคนนี้มานานน่ะมันเป็นอารมณ์แบบนั้นเลยจริงๆนะคะส่วนท่านไหนที่ เอ่อมีคนที่คุยคุยกันมาก่อนแล้วนะวันนี้อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยมันจะได้ข้อสรุปสักทีนะอาจจะตกลงปรงใจที่จะคบกันจริงจังก็ได้นะคะวันนี้ต้องบอกว่าอะไรก็ตามแต่มันเป็นเรื่องของบุญภาวาสนาส่งนะคะเจอคนที่ใช่เจอคนที่ชอบเจอคนที่แบบเหมือนรู้จักกันมานานแสนนานทั้งๆที่เพิ่งจะคุยกันนะคะเรียกได้ว่าดีมากๆวันนี้คนที่มีแฟนแล้วก็ดีเช่นเดียวกันค่ะนะอาจจะได้วางแผนอนาคตร่วมกันนะคะมีปัญหาก็พูดก็คุยก็เคลียร์กันทุกอย่างโอเคแบบสมบูรณ์มีความสุขนะคะที่รอแต่งงานก็จะได้คุยเรื่องแต่งงานกันวันนี้แหละเนาะ มา สุขภาพนะคะแข็งแรงดีค่ะไม่ได้มีปัญหาคุณเองสบายกายสบายใจดูแลตัวเองให้ดีมากกว่าเดิมนิดนึงนะคะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเออเราชิลๆมากจนเกินไปอาจจะหลงลืมในการดูแลร่างกายดูแลสุขภาพตัวเองก็อาจดูแลให้ดีมากยิ่งขึ้นแต่โดยรวมก็แข็งแรงดีค่ะดวงประจำวันเสาร์ที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะนะจำนวนผู้ป่วยโควิดไม่ลดเลยนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองดีๆปลอดภัยจากโควิดด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่สวัสดีค่ะ